กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับน้องแหล่มื้อนี้กะ มาหากินตอนแลงพี่น้องมื้อนี้ ผู้ทั้งแม่ก็สอนอยู่พุ่น ผู้ แปลกตาขนาดมื้อนี้พี่น้องโดย มื้อนี้มาหากินมาหาสอนกุ้ง กับแม่แล้วก็พ่อเพิ่นพี่น้องสามคน พี่น้องก็สิเข้าไปหาทั้งแม่เพิ่นเลย เด้ มีกุ้งกับตัวใหญ่เติบพี่น้อง กุ้งโดดออก นี่ เออเจ้านี่แม่ เก็บโบเบิร์ดกุ้งนี่ แป๊บหนึ่งเก็บกุ้งก่อน เบิดและบอก โดดให้เห็นดีกว่า เบิดแล้วยังเหลือแต่ตัวน้อยๆบัดนี้ไปเลย ขึ้นทางพุ่นเลยแม่ก็ได้ อือ ใช่ไหมปลาดุก อืม อ่ะ อีหลี อืมปลาซิวใหญ่
เดี๋ยว เอาแข็ง
<laughs> สิหักมันแข็งปลาดุกเมื่อยดิ
เออ
ตัวถึงแห่ไปนี่ นี่ก็
รุดนั่นบ่ยายพ่อเฒ่าเด้อบัดนี้เด้อ เจอกระปูนะกระปูนะไม่ป่นกินเด้อ
มันใหญ่แล้วหัวมันเข่านี่แม่เออ เถือกับหัวขาด
อย่าได้หมกซิว
โดดดุงเดงดุงเดงอยู่พี่น้อง
มองไปเชื่อกระปูดจริง
โอ้มากามันก็จึงสิติด มาซอด
ว้าว เก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บอยู่
ดีเนาะแม่เนาะ ดีเนาะได้หลายๆเนาะ กุ้งใหญ่ๆโตๆ
กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนั่นอะไรแคมพูนะเอาเนี่ย
ใช่
นะนะ
ใหญ่มาก
บางครั้งมันก็เบิ่งนางการ์ตูนนะโอ้โหขักหัวแน่แต่แท้นะ
<laughs> มันเป็นแต่หัวเนาะมันก็หัว
กูเบิ่งจะไม่ได้เป็นตาโหกวะ
เอาบางทีมันเห็ดเป็นแต่หัวมันก็หัวแหล้วเนาะ ป้าพี่น้อง หากระสอนสองรอบ แม่นบ่แม่สองรอบ น้องนี่หน่อยนึงพี่น้อง แถมบนใหม่
โอ้ คุณเนี่ยคุณจ้า
ปุ๊มันเป็นแบบน้อง น้องใหญ่ๆก็มีจองลองห้องเดียว บนอื่นบก บนอื่นบ่มีน้ำ มีแต่ตัวใหญ่ๆกุ้งก็ได้พี่น้อง ใหญ่ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ทางน้องแหล่ก็ได้หิวขู่ไปอีกแล้วพี่น้อง <laughs> คิดว่าแม่เพิ่นสิว่ามาขึ้นทางพี่ โง่ไปขึ้นทางพุ่นอีก ปลาดุกอีกแล้ว โอ้ my god
เสียงรถเพื่อนอะไร
บู
เอาเสียงรถเพื่อน
หลุดหน้าวะ เอ้ยเอ้ย
อืมอืมว่า
เจ้าดิกันเนาะ
ยังก่อน
ควาย ควายงัวไปเบิดแล้วบัด เสียงยังไม่อืออยู่
เสียงนี่จ้ะ
นั่นแม่มันโดดไปแล้วผู้ พากระโดดเป็นเนาะ พูดพี่น้อง
กระปูใหญ่
ลาย ใช่ไหม
นี่ดิ งามมาเลย
โอ้ หนองยังงามกระปูก็งามเลยเนาะพวกนี้ กุ้งก็ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ้าวไปอีกแล้วควายเจ้านะ
ไม่ผมยาวมากเลย
แป๊บนึงโอ้ย
อ๋อมีพระเจ้าผู้จอมนั่น
ดินแผ่น ดินจะน้อย ดินจะน้อยปีวะ
หอดบ่
เนี่ย
หอดบ่
ว่ากินคำอยู่หันกินตอนไหน น้องไป
กูสุบันนี่จะมาแม่นแล้วเนาะ
ปัจจุบันก็หัวอยู่หัน
เอาแล้วกุ้งนี่กระโดดเป็นใช่ปะ
นี่แหละ
ยังอีกแล้วนะ
ถุงยาง ทงกูนะ
บอกว่าเดี๋ยวเก็บให้ ใจเย็นๆคือน้ำดอกไก่นี่
น้ำเราใกล้เย็นบ่ น้ำมันร้อน นี่มันจะตัว
เบิดแล้วบ่ปะนี่
อืม เดี๋ยวตัวน้อย
ป้าพี่น้องโอ้หลายอยู่เลย เพิ่งใช่แล้วงัวควายจ้ะนะ ทงย่างก็ว่าว่างัวว่าควายไปเบิดเลย อ๋อ
เย็นอีได้แล้วแนะนำนะเย็นน้องอีเนี่ยมันลายคือว่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราเย็นให้
ต้องใช้ลายใช่ไหม
โอ้พี่น้อง กระปูกะ ตัวใหญ่งามแฮง เด้ ไป อืม บอกให้เย็นน้ำบ่ได้ให้ บ่ให้ถิ่มมัน กับป้าเนาะอันนี้ก็ได้ น้ำมันลายโพดเย็นน้ำมันออกน้ำพี่น้อง แป๊บนึง สิขึ้นทางผีอีก เอาแหมาพร้อมพี่น้องแต่ก็บไดิตึก ได้สอนคือเก่า ห่อนเดี๋ยวบัดนี้ แม่อยู่นอกนะ ไม่ใช่วะ พี่ เจ็บจังเลย
งานก็มักแค่นั้นมักหัวกุ้ง
อืม
บ่ค่อยลิ้นนั่นแหละ
เด้แม่ เออจะเอาออกเขาจะเอาก็ได้ อึบ โดยพี่น้องมื้อนี้กะทั้งน้องแลกะ สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องกะเอาบรรยากาศบอน สอนกุ้งสอนปลา ให้พี่น้องเบิ่งแล้วกะถ่ายให้พวกพี่น้องเบิ่งพร้อมพี่น้อง มา สอนบอนใหม่ กะมีอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันกะบอน โดยพี่น้องก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก็ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของแหละตั้งแต่ต้นจนจบที่ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี